ก็ทักทายกันเนาะสำหรับวันนี้เนาะ พามาชมต้นไม้ ชนิดนี้เนาะ เป็นไม้ ยืนต้น จะเรียกว่าเนื้อแข็งหรือเนื้ออ่อนก็ อยู่ในระดับปานกลางเนาะ ไม่เชิงว่าอ่อนไม่เชิงว่าแข็ง คือสะเดา ตอนนี้เป็นสะเดาต้นเล็ก สะเดาต้นเล็กเนี่ย ตามปกติแล้วเนี่ย ก็จะเป็นผักที่สามารถทานได้เนาะ ถ้าลวกยอดของเขาเนี่ยยอดของเขาสามารถทานได้ มีรสชาติออกขม เนาะรสชาติออกขม ใบของสะเดาก็เป็นลักษณะนี้เลย ผิวมันเรียบ มีรอยหยัก มีรอยหยักตามขอบรอบนอก สะเดาก็มีลักษณะ ที่เราเคยเห็นมีลักษณะอยู่ที่2 สายพันธุ์เนาะที่เราเห็น ที่เราเกิดขึ้นมาแล้วเราเห็นเนี่ยมันมี2สายพันธุ์ อีกสายพันธุ์หนึ่งมันจะเป็นหยักๆแต่ใบมันจะออกสีมนๆ ดอกเขาจะออกเวลาบานดอกของเขาจะสีขาว สีขาวกีบของเขาจะเล็กตัวนั้นน่ะแต่ตัวนี้กีบของเขาจะใหญ่ รสชาติจะขมน้อยกว่าตัวนี้ตัวนี้จะขมเยอะกว่า ตัวนี้ ในช่วงฤดูเขาที่เขาออกดอกเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึง กุมภาพันธ์เนาะ อยู่ประมาณช่วงนี้ที่เขาออกดอกมีรสชาติเวลาเขาจะเอาไปทำ ประกอบอาหารเขาจะลวกดอกสะเดาเนี่ย กินกับ พวกลาบพวกน้ำพริก ลาบปลาลาบเนื้อเนื้อหมูเนื้อไก่ได้หมด ก็เป็นลักษณะนี้มีรสชาติขมเนาะผักสะเดา ทางภาษาอื่นเขาเรียกยังไงทางเราไม่ทราบเนาะ คือแต่ละภาคเขาเรียกไม่เหมือนกัน นะ ก็ต้นนี้ยังเล็กอยู่ ที่เรานำมาชม ให้ดู มาเอามาให้ชมเนาะ ยังต้นเล็กอยู่ นี่แหละเป็นลักษณะนี้ พามาชมพันไม้สำหรับวันนี้เนาะ ก็พอดีเห็นสะเดายอดสะเดานะน่าทาน จริงๆเราต้องตัดออกแหละต้นนี้เพราะว่า มันเป็นพื้นที่ที่บริเวณรอบศาลาการเปรียญเนาะ ต้องตัดออก นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอยุติขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอขอบคุณมากจ้า